สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องกล้อง วงจรปิดเป็นแบบ โดมและเป็นแบบ outdoor ไง สั่งมาราคา จำไม่ได้ละ ห้าหกร้อย จะเอามาซื้อไว้ติดที่ต่างจังหวัด เอาไว้ดู บ้านดูคนแก่ว่าเป็นลมล้มหรือว่าทำอะไรกัน แล้วก็ดูสวนอะไรเงี้ย คือมันหมุนได้อะ เดี๋ยวก็จะมา แกะแล้วก็ทดลองดูกัน แล้วก็ติดตั้งเลยว่าจะติดตั้งยากง่ายขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคแล้วก็ไปดูที่สั่งกันก่อน ที่สั่ง ไว้นี่ก็คือกล้องหน้าตาเป็นอย่างนี้ หมุน สามร้อยยี่สิบ องศาหมุนขึ้นหมุนลง เก้าสิบ องศา นะครับ มินิ พี ที แซด รุ่นรุ่นไซส์มินินะครับ ความคมชัด Full เอช ดี สาม เมกะพิกเซล อะไรเงี้ย สามล้านพิกเซลนะครับ สีขาว ความคมชัด เทคโนโลยี เอ ไอ Wi-Fi ใช้เชื่อมต่อ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เชื่อมต่อแลนอินเทอร์เน็ต มีไมโครโฟน ตอบโต้ได้นะครับ ดูผ่านมือถือได้ รองรับ เอส ดี card หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กล้องกันน้ำครับ สามารถติดตั้งภายนอกและภายในได้ สามารถเปิดปิดไมโครโฟน สเปค เดี๋ยวก็ ทิ้งลิงก์ไว้แล้วก็สนใจก็ไปหา อ่านกันนะครับ ผมซื้อในราคาคือ ห้าร้อย แปดสิบห้า บาท มัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ รวมค่าส่งก็ ห้าร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปก็ไปแกะดูกัน แล้วก็ติดตั้งลองดู เรามา แกะกัน ดูนะ อันนี้ก็คือแพ็คแพ็คเขาก็เป็นอย่างนี้ แกะเลย ก็ประกันได้ นี่นะครับ เปิดออกมา เปิดออกมา ครับผมเดี๋ยวก็ต้องเอาไปให้ ติดตั้งให้คนแก่ เอาไว้ดู ดูไร่ดูสวนแล้วด้วย อ่า อันนี้ตัวกล้อง กล้องก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ มีสายให้อย่างนี้ นะครับ อันนี้เรา ก็อะแดปเตอร์ โอ้โห สั้นจัง ก็คือหม้อแปลงไฟอะดูสาย จะให้ดู นี่ แค่นี้ ก็คือน่าจะต้องหากล่องกันน้ำ นะครับ แล้วก็ต่อสายออกไปอย่างเดียว ก็สกรู คู่มือเมนวล ก็น่าจะเป็นวิธีติดตั้งอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยว จะลองเลยนะ ลองแบบ ไม่รู้เลยนะ เอาง่ายๆ ก็จะอธิบายการติดตั้งเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นที่เข้าใจแล้วก็ ทำมานะครับ หลังจากที่ หลังจากที่เรา เปิดแอปแล้วก็สมัครมานะ สมัคร เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือของผมที่ติดตั้งตอนนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นกล้องใหม่หรือว่าสมัครใหม่อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ขึ้นแบบนี้ มันก็จะมีเครื่องหมายให้บวก พอบวกปุ๊บเนี่ย เราก็กดอันแรกเลย เครือข่าย คิว อาร์ Code ใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไป ครั้งแรกมันก็จะขึ้น Wi-Fi ที่เราใช้อะ ที่เรา ที่เราเข้าครั้งแรก รหัสมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ เราก็กด รหัสมันจะไม่ขึ้น แล้วก็ใส่สายไป แล้วก็กดขั้นตอนต่อไป เนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดได้ยินเสียงบลูทูธ ปกติอ่ะ มันจะขึ้นเป็น คือที่ผมเคยใช้ ก็คือจะใช้กล้อง แล้วก็ สแกนตัวนี้ สแกนทางกล้องแล้วก็ใส่รหัสนะครับ แต่อันนี้มันไม่ใช่นะครับ อันนี้ลักษณะมันก็คือจะเอาตัวเนี้ย ไป เอาไว้หน้าเครื่องแบบนี้ ให้มันเครื่องตัวนี้สแกนหาตัวนี้นะครับ พอเปิดเครื่องเสียบปลั๊กเสร็จ ตัวนี้มันก็ดังตีด ดังดังตีดตีดอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็เอาหน้าจอโทรศัพท์ไป ให้มันสแกน พอสแกนเสร็จจะได้ยินเสียงติ้งต่อง ก็คือใช้ได้แล้ว อันนั้นก็คือใช้ได้แล้วครับ แล้วเราก็เข้าไปแค่ตั้งชื่อตั้งอะไรแค่นั้นเอง ก็วิธีติดตั้งก็มีอยู่แค่นี้ครับ ในส่วนของช่องใส่ memory มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น ยาง ยางแบบนี้ เนี่ยมันจะเป็นยางเปิดแบบเนี้ย มันบอกว่ากันน้ำได้ ก็ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะกันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าตัวกล้องเขาบอกว่าเป็นตัวกล้องแบบกันน้ำ outdoor ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ข้างในก็จะเป็นปุ่ม reset นะครับ เวลาใส่ก็ ใส่ให้ สนิทสนิทแล้วกัน ก็ปิดไว้ ก็ แค่นี้ครับ ตัวกล้องเขาบอกกันน้ำอะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ รูปร่างก็เป็นอย่างนี้ การติดตั้งก็น่าจะเป็นติดตั้งอย่างนี้มากกว่า ก็เดี๋ยวจะไปดูฟังก์ชันอื่นๆกันครับ ในแอปฟังก์ชันอื่นมันก็มีอีกหลายอย่างอ่ะ ก็ เท่าที่รู้นะครับ ที่เหลือก็ไปศึกษากันเอาแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูฟังก์ชันในแอปนะครับคือในโทรศัพท์เวลาเราต่อเสร็จแล้วมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เปิดเข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งผมตั้งไว้ ว่า บ้านแม่ยายก็คือจะเอาไปติดที่ บ้านแม่ยายอะไรนะครับ ก็คือถ้าเปิดมาตอนนี้ผมวางไว้เฉย ก็มันจะมีฟังก์ชัน อันนี้ก็คืออัลบั้มรูป การตั้งค่าทั่วไป คือโหมดวิดีโอ โหมดการอะไรเงี้ย ก็ทั่วไปนะครับ ทำนี้ ก็ ถ้าเราเปิดเข้าไปในแอปนี้ก็จะเป็นตั้งค่าอีก ตั้งค่าเวลา ตั้งชื่อ ตั้งไฟ ตั้งค่าถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอมันก็เช้าถ่ายตั้งแต่เที่ยงคืนอะยันห้าทุ่ม ห้าทุ่มห้าสิบเก้า แล้วก็มีความจุแบตเตอรี่ใช้ไป เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ format ได้ แล้วก็มันจะมีภาพและเสียงก็คือผมตั้งคุณภาพไว้แค่ปานกลาง ระดับเสียงสูงสุดนะครับ ก็คือจะไม่เอาแบบคุณภาพที่ดีเลย เพราะว่าต้องการแค่บันทึกภาพไม่ต้องการความชัดเจนอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเมมผมน้อยไง ก็เลยตั้งไว้ความละเอียดต่ำๆนะครับ ก็มีอะไรอ่ะ การติดตามวัตถุก็คือมีคนเดินอ่านตามอะไรแบบเนี้ย ก็มีอื่นๆอีกนะครับเยอะแยะเลย ถ้าใช้ประมาณ โมงอะไรเงี้ย อะไรหลายๆอย่างอะ ติดตามกันดูคลิปต่อๆไปอาจจะเอาไปติดที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็จะดูความชัดเจนกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะใช้งานได้โอเคหรือเปล่าใช้ได้เป็นปีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คอยดูกันอีกทีนะครับ นี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับครับ